สวัสดีครับ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ FC ทุกท่านเลยนะครับผม อยู่กับช่องพังดีวาเหมือนเดิมนะครับ วันนี้พ่อควานก็เพิ่งกลับมาจากตัดกิ่งไม้ ให้แม่ดีวานะครับผมวันนี้ ก็อ้อยที่พ่อควานได้ไปซื้อมาก็เหลือหน่อยเดียวครับใกล้จะหมดแล้ว ก็ต้องหากิ่งไม้มาเสริมครับผม ช่วงนี้ฝนก็ตกทุกวันเลยครับ ปีนี้ฝนมาเร็วมากเลยครับคุณแม่ ก็ทำให้ถนนหนทางแฉะชื้นไปหมดเลยครับ คุณแม่ดีวาก็ได้ยืน กลางสนามเลยครับวันนี้ กลางแจ้งเลยครับผม คุณแม่ดีวาก็ยังไม่มีที่บังแดดบังฝนนะครับ ก็ต้องอยู่ อย่างนี้ไปก่อนแล้วครับผม ตอนนี้พ่อควานเองก็ เก็บสะสมคะแนนเพื่อจะทำบ้านให้กับพังดีวา ก็ยัง ทุนก็ยังไม่พอนะครับผม พ่อควานก็จะเก็บสะสมไปเรื่อยๆก่อนนะครับช่วงนี้ ก็ต้องรอดู ฝนฟ้าอากาศด้วยนะครับผม ช่วงนี้ลมก็แรง พายุก็เข้าบ่อยมากเลย ก็ยังดีครับผมที่ยังมีที่ยืน พอได้นอนกลางคืนนะครับผม ฝนตกที่ไรก็แฉะชื้น อ้าวกินอ้อยก่อน บำรุงร่างกายตอนเช้าๆหอมไปทั้งตัวเลยนะ เป็นโคลนครับผม ฝั่งนี้ก็จะเป็นเพื่อนๆแม่ดีวานะครับผมที่อยู่รอบๆ อันนี้ก็จะเป็นแม่มูลครับผม ฝั่งตะวันออก ตรงข้ามกับแม่ดีวานะครับ นี่ก็ดี แดดออกมาก็จะแห้งแล้วครับผม หลังจากที่ฝนตกมาติดต่อกัน 2-3 วันเลยครับ ก็ทำให้ถนนหนทางชื้นแฉะไปหมดเลย วันนี้ก็เป็นอากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับผม จะเดินมาทำอะไรนี่เหรอ หมดแล้วอ้อยนะมีลำเดียวนั่นแหละ เดี๋ยวจะพาไปกินน้ำนะครับผมวันนี้ ได้เวลาลงน้ำแล้วครับ กินหญ้าอาบน้ำเสร็จพ่อควานก็จะพาไป หาที่อยู่ หาร่มไม้นะครับผม เพื่อจะได้ไม่ให้แดดส่องตาเขานะครับ ถ้าแดดจัดๆมาก็แสบตาครับผม ฝนตกมา3 วันแล้วครับ ชื้นไปหมดเลย วันนี้อากาศก็ครึ้มๆมาอีกแล้วครับผม เป็นครึ้มครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับ สงสัยปีนี้ฝนจะดี สงสัยน้ำจะท่วมหนักกว่าทุกปีก่อนนะครับ ปีนี้ เพราะฝนมาตั้งแต่หัวปีเลยครับ อ้าว วัวมาครับผม กินวัวไม่ได้เลยกลัว แม่ดีวาเลยนิสัยกลัววัวนะครับผม เป็นคนขี้กลัว กลัวนู่นกลัวนี่ วันนี้ก็อาบแดดก่อนนะครับผม เพื่อบริหารร่างกายให้อบอุ่น อย่าได้มีภูมิต้านทานต่อโรคภัยได้ด้วยนะครับผม ตอนนี้พ่อควานก็จะเก็บสะสมคะแนนนะครับผมเพื่อทำบ้านให้กับพังดีวานะครับ ก็ ต้องรอดูดินฟ้าอากาศด้วยนะครับผม เพื่อพ่อควานก็กำลังเตรียมพื้นที่ เอาไว้เพื่อจะยกเสาให้ เอาฤกษ์เอาชัยนะครับผม แต่ฝนก็ยังไม่หยุดเลย มาทุกวันเลยครับผม ทำงานก็ลำบาก เมื่อวานพ่อควานก็ได้เอาดินลง ถม เคลียร์พื้นที่นะครับผมเมื่อวาน ฝนก็ตกมา ตั้งครึ่งวัน แฉะไปหมดเลยครับผม เดินทำงานก็ยากนะครับ เต้นอีกแล้วแม่ดีวา นี่พ่อควานก็ได้ไปตัดกิ่งไม้เพิ่งกลับมานะครับผม จะให้แม่ดีวาไว้กินกลางวันตอนกลางวันนะครับผม สองเวลาทั้งกลางวันและกลางคืน เช้าเที่ยงเย็น พ่อควานวันไหนมีเวลาพ่อควานก็จะไปเลาะหาต้นอ้อยนะครับผม เพราะช่วงนี้อ้อยเขายังตัดขายอยู่ เขาก็ยังไม่แบ่งขายให้เรานะครับผม เขาต้องเข้าโรงงานก่อน สงสัยเดือนเมษาเขาถึงจะปิดหีบอ้อยนะครับ ช่วงนั้นอ้อยจะเยอะ เขาก็จะแบ่งขายให้เราได้มั่งครับผม เดี๋ยวถ้าฝนแห้งพ่อควานก็จะได้ไปหาดินมาใส่ที่นอนแม่ดีวาอีกสักเที่ยวรถหนึ่งนะครับผม เพราะชื้นมากเลย บริเวณนี้ก็เป็นหลุมเป็นบ่อ กลางคืนก็นอนลำบากครับผม ท้ายที่สุดนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ นี่ก็เป็นวัวคนในชนบทนะครับผม กำลังปล่อยวัวไปเลี้ยงนะครับ ช้างกับวัวก็อยู่ด้วยกันครับผม เพราะเราเป็นชาวชนบท คนต่างจังหวัดเขาจะเลี้ยงครับผม เลี้ยงวัวเลี้ยงควาย ตามธรรมชาติวิถีชีวิตของชนบทนะครับผม ท้ายที่สุดนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับคุณแม่ ก็ขอฝากคุณพ่อคุณแม่ FC ทุกๆ ท่านเลยนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ สับตะไคร้สับกระดิ่ง ให้กับพังดีวาด้วยนะครับ สวัสดีครับ